ตัวนี้เกือบ สองร้อย กว่าแรงม้านะครับ คนเล่น Civic เขารู้กัน ท็อปสุดของ Civic วันนี้ตามมาดูหนึ่งคัน ย้ำว่าคันนี้นะ รถบ้านแท้ๆ เล่มพร้อมโอน อ่ะ รายละเอียดกันเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ อาร์ เอส ครับ e:Hev ครับ บ่งบอกว่าคันนี้คือตัวท็อปสุด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ระบบไฮบริดพร้อม วารันตีแบตเตอรี่เหลือ แปด ปีเต็มมาตามมาดูต่อเลย ปีนะครับ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ บอกเลยว่าถ้าเราขับตัวท็อปนะ ไม่ต้องแต่งอะไรเลย ขาวตัดดำ ลงตัว แล้ววันนี้นะ ราคาที่ผมจะให้เนี่ย ไปป้ายแดงเนี่ย ยังไม่ได้ตัวเริ่มต้นเลยครับ มาบอยรถบ้านขับตัวท็อป อ่ะ ด้านในหน่อย โอ้โห ดูครับ ความเรียบร้อย ความสด ความใส แบบนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่น โลแท้นะครับ แล้วถ้าใครไม่เชื่อไปรถบ้านนะ มาขอบูมดูรูปรถจากเจ้าของเดิมได้เลยดูครับ ภายในเลี่ยมๆกิ๊บๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าโอเค แอร์หลังมีให้ รถใช้งานปีเดียวเนี่ยราคาหายไปแล้วเกือบ สี่แสน บาททุกคน ป้ายแดงนะ คันนี้นะ รวมสีนี้ด้วยนะครับทุกคน ประมาณล้านสาม วันนี้เดี๋ยวมาฟังราคาจากบูม เอาแบบเน็ตเน็ตเอาพิเศษกันเลย อ่ะ ดูครับ e:Hev ครับ อาร์ เอส ครับ ตรงรุ่น อ้าวดูครับ รายละเอียดรถมือสองต้องไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้รับประกันให้ชัดเจนครับผม มาตามผมมาดูครับ ใบตรวจรถครับต้องมี สามร้อยสี่สิบสี่ จุดตรวจให้เรียบร้อย คันนี้ ห้า ดาวเต็ม วัยรุ่นคนไหนที่หาโฉมนี้ที่หา เอฟ อี อยู่นะครับ ไปป้ายแดงล้านกว่า วันนี้ทีเด็ดมาจอดที่บอยรถบ้านแล้ว เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ อาชีพเจน เครดิตดี หรือจะซื้อเป็นเงินสดติดต่อบูมได้เลยทุกช่องทางนะครับ บอยรถบ้านเพชรบุรีรถไม่ดีที่นี่ไม่มีขายครับ